สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mc Oat นะครับผมสำหรับเกม FIFA Online 4 นั่นเองนะฮะวันนี้เราไปดูกันว่ามีกิจกรรมวันตรุษจีนอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างครับตามหน้าจอนี้เลยนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ 19 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับผมเพียงแค่ล็อกอินนะฮะก็ได้รับรางวัลกันเลยนะฮะเฉพาะ PC เท่านั้นนะเฉพาะอันชุดแรกนะครับซ้ายบนนี่นะ ก็จะมีชุดใหม่นะเข้ามาแล้วก็วันจ่ายรับทรัพย์ครับ 20-29 มกราคมนี้นะรับนักเตะ 23 TOTY ผ่านกิจกรรมนะครับ Welcome 23 TOTY นะครับแล้ววันเที่ยวแสนพิเศษนะ 19-25 มกราคมนี้ครับกับโหมด Square Battle รับ BP กันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมแล้วกัน วันเที่ยวเที่ยวสนุก 23-24 มกราคมนะครับกับวอต้าครับกับรับ BP กันเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันช่วงเวลานั้นนะแล้วก็วันไหว้ครับ อัพนักเตะเลยนะฮะตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 30% นะครับสำหรับวันที่ 23 มกราคมนี้นะครับผมวันเที่ยวตลอนทัวร์ครับเล่น 7 นัดรับรางวัลกันเลยนะฮะก็มีโอ้โหมีบวก4ลุ้นบวก4บวก5เนาะแล้วก็เงิน97 ขึ้นไป 96 นะครับ 24 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับผม ไปเราเข้าไปดูในเกมดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกฮะ ก็ไปกันที่กิจกรรมนิดนึง ไปดูกิจกรรมอื่นๆที่เข้ามาก็จะเป็นตัวนี้ครับผม FO4 Checkpoint นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าต้องมาทำกันนะครับ โดยภารกิจของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับจะต่างกันไปนะฮะก็เลือกกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นแรง11ครับแรง22หรือว่าแรง Water Ride นะครับแล้วก็เล่น Manager Mode นะครับรับ4ดาวรับ10ดาว15ดาวและ20ดาวนะครับผม ก็เล่นแรงเพียงแค่5นัดเนาะเพราะว่า1วันจำกัดแค่100ดาวนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 20 มกราคมนี้ครับถึง 24 กุมภาพันธ์เวลา 5:59 น.เช่นเคยนะต้องบอกว่ากระดานทางฝั่งซ้ายนะครับถ้าใครไม่อยากกดรับไอ้ตู้ตัวนี้นะครับก็มากดเลือกรับได้เลยนะตัวนี้ ก็สูงสุดจะเป็นไอคอนแพ็คนะครับ ตรงนี้ถ้าเก็บวันละ100ต้องใช้เวลา 20 วันแต่จากที่คำนวณแล้ว 20 มกราถึง 24 กุมภาพันธ์ มันเดี๋ยวนะถึงสิ้นเดือนก็ 11 วันใช่ไหม11 วันบวกไปอีก 20 ก็เก็บได้อยู่นะครับตัวนี้นะ 2,000 ดาว ก็สุ่มตู้เนี่ยอย่างผมเนี่ยสุ่มตู้ครบแล้วตัวนี้ก็รับรางวัลด้านล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพียงแค่ 2 วันเองนะตัวนี้ก็รับครบละ ก็เดี๋ยวจะเก็บดาวสะสมเพื่อเอาไว้เปิดไอคอนแพ็คนะครับผมสำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมทำตามกันนะ มีอะไรอีกมีเงิน 4,000 โนอันนี้ลุ้นบวก8เฮ้ยผมว่า ไม่เอา 2,000 แล้วล่ะเอาลุ้นบวก8ดีกว่า3ตัวเนี้ย 1,000 เดียวเองก็ได้ลุ้นละ โอเคเราเข้าไปในเกมกันดีกว่านะฮะสำหรับเกมก็ เดี๋ยวนะกิจกรรมเมื่อกี้ที่ว่าไปดู image กันแป๊บหนึ่งฮะ เริ่มรับ อ๋อ แข่งตัวนี้ 19 ใช่ไหม Square Battle ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน Square Battle นี่ตัวนี้ ซีซั่นใหม่ต้องบอกว่ายังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ อ่ะ เราไปดูกันว่าเราจะได้รับของรางวัลอะไรนะฮะ ก็ตอนนี้จัดทีมใหม่แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเนี่ยนักเตะอยู่เต็มตลาดเลยเนี่ย รอขายอยู่เนี่ย เต็มเลย เดี๋ยวนะ ไปหมดเมื่อกี้ ไป เริ่มกัน ขอเจอเชลซีดีกว่านี่ ดูแล้วน่าจะสนุกนะ อ๋อฮะอ๋อฮะโอ้ย ก็ตอนนี้กลับมาเล่นทีมสเปอร์นะครับผม ก็ตามทีมตอนนี้เลยก็มีแต่บวก5บวก5ไม่มีบวก8เลยฮะบวก8นี่รอเงินจากตลาดนักเตะอยู่นะครับ ไปเราไปเล่นกัน ก็มาแล้วครับเข้าเกมไปแล้วมา ซอนฮงมินส่งมาลูคัสมูรา ฮอยเบิร์ก ส่งมา เอ้าซอนยิงเบาๆ ขอโทษกดผิดเองแหละ แฮร์รี่เคนยิง โอ้กันเหนียวแท้ครับลูคัสมูรามาเปิด เดี๋ยวถ้าน่าเบื่อยังไงเดี๋ยวเราเล่น speed กันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเกม FIFA Online 4ของผมนะฮะ อ้าวหลุด กองหลังยิ่งช้าๆอยู่ เนี่ยล้ำหน้าว่าแล้ว เรามารอดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะฮะแพ้ชนะไม่สำคัญครับผมแต่ถ้าแพ้นี่ก็ พิจารณา ไปส่งมาเอ้าส่งมาทางนี้สิครับ ไป เอ้ย โอ้ย ช้าครับกองกลางผมนี่ต้องหาตัวเปลี่ยนอ้าวอะไรของโกเนี่ย มา ลูคัสมูล่ามาเร็วเร็วที่สุดใน3โลก ส่งกลับมา เย่เข้าไปแล้วครับซอนฮองมิน ขอถ่ายรูปก่อนแชะ เรียบร้อยฮะ รีบครับรีบเล่นรีบเล่นจะได้จบ เคนเลี้ยงดัก โอ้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  ส่งมา ใครเนี่ย ไปซอน ไปไม่ไหวนะดึงกลับมาก่อน แฮร์รี่เคนนี่ต้องเปลี่ยนนะเอา22มาเล่นดีกว่าแต่23ผมยังหาซื้อยากอยู่เลยนะตอนนี้ เรียบเรียบ โอ้โหแค่บวก5ก็ได้อยู่โอ้โหเบียดกันหัวทิ่มหัวตำ อุ้ย ไปครับ วิ่งหน่อยนะฮะ ดูซักมือบ้าเรา ลูเซโลโอ้โห ถือว่าแย่งบอลดีครับผม เคนลงมาทำเกมอยู่ข้างล่างนะฮะ ผ่านหลังเขายากเราช้าอยู่ตอนนี้ หลุดได้หลุด หลุด ขึ้น คุณตัวบอกสบายๆนะส่งมาอย่างนี้อย่ายิงเลยดีกว่าส่งดีกว่า ไล่บอลอย่างเดียวครับตอนนี้ งงกันสิครับเอาอิลิเซนมาทำไมฮะไม่ได้อยู่สเปอร์นะแต่เห็นว่า เขาเรียกว่าอะไรมีสัมพันธ์ใช่ไหมครับกับ ซอนกับ เครนนะครับก็เลยเอามารวมกันฮะ มา โอ้โหสกัดดีจัง หมดเวลาครับครึ่งแรกยิงได้แค่ลูกเดียวตายแล้ว ครับจังหวะนี้ก็ มาแล้วมาแล้วหนีก่อนหนีก่อน โอ้โห ลูคัส ลูกนี้จ่ายดีกว่า เอามามงมา เอาล้ำ แย่งมงสวยงาม เคนถ้านายมงไม่ได้นี่โกรธนะเนี่ย ไปแล้วกลางโล่งยิง เอา เปิดเป็นแม็กเลยครับ เดี๋ยวกลับมา แล้วใครจะยิงเลยเฮ้ย โอ้โหนั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวค่อยจัดอิลิเซนบวก8มานะครับ เห็นละประมาณ 20,000 โอ้โห นักเตะเริ่มหมดแรงนะ อุโดกี้ โอ้ยเข้าไปยิงลำบากแท้ ยิงมันเลยนี่ ฮอยเบิร์ดโดนตัดเกมไปครับ ลูเซโร่โอ้โหโดนเปิดข้ามมาแล้วจังหวะนี้มาออกรอด เฮ้ยโอ้ เป็นไงล่ะ บังไว้บังไว้บังไว้ ช้า ช้าแต่บังไว้ ไป บอล สงสัยถ้าไปเล่นกับคนอื่นนี่จะแย่เพราะว่าเบียดไม่ค่อย รอดเลย เฮ้ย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 ใจเย็นลูกพี่ นำลูกเดียวนี่เสียวเลย กูเกิลโยริสเรา เซฟไปได้ครับ ไป โอ้โห จะอะไรขนาดนั้นเล่นกับบอทนี้ มา จะตัดบอลเก่งเกินไปละ เปิดแล้วโอ้ย อุโดกี้ อุโดกี้เบียดไปลูกอ้าวหลุด โอ้โห ลุงน่าชิด มาแล้วได้ตัวแล้วไป ลูกครับ ลองเปิดหน่อยดิ อย่างน้อยก็ ยันมาได้จนถึง90 นาทีครับ จบไหมจบ ไปดูของรางวัลกันได้อะไร นี่ครับเพิ่งทำทีมมาต้องบอกว่านักเตะยังอัพกันไม่เสร็จเลย ไปดูที่ไอเทมกันนะครับได้อะไร บอกได้เงิน 20 BP เหรอ เดี๋ยว ไปดู challenge นะครับผม กิจกรรม แล้วก็สามนัดปกติอันนี้ SVP ไม่เกี่ยว อ๋อไอตัวนี้อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญ Lucky View นะครับ ตัวนี้นะ ไปกดได้ที่ช็อปนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ Special ครับ ตัวนี้ก็เล่น 3 นัดครับผม Square Battle ก็ 3 นัดมี 20 BP ใช่ไหม25 BP แล้วก็ 40 BP ครับตัวนี้นะ ล็อกอินสะสมตัวนี้ก็ ถึงวันที่ 9 ได้ 1000M เหรอ 7 500 แล้วก็ 1000 ตัวนี้ก็ลุ้น 102 ขึ้นไป โอเคนะ ไปดูกันที่ช็อปครับ ที่ช็อปก็มากดตัวนี้ครับอีเวนต์ฮะ ที่เราจะได้เหรียญมาเนาะกดตรงนี้เลยคลิกเล่น ก็จะกดหน้าจออย่างนี้เลยนะครับผมก็เล่นมา 2 วันแล้วล่ะเนี่ย มันขึ้นมา 2 ครั้ง ก็ยังได้เกลือๆอยู่ฮะ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็มีลุ้นบวก 8 นะครับ 2 ฝั่งนะ แล้วก็ SVIP 3 วันเลย เอ้ย 7 วันต้องขออภัยครับผม ก็มี icon pack นะ 4 ทิศเลยนะ 4 มุมนี้ต้องตามหากันให้ได้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยเนี่ยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับผม